ลงทางหน้าพุ้นติ
สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสุผู้สุคน ผู้เดียวเขาก็ลงทางนั้นแล้ว พ้อกับเขยหล่าอีกแล้วพี่น้อง ยังอยู่ในบรรยากาศงานปลงศพ
แดด แดด
ย่าท่านโฮมเนาะ กำลังสิเคลื่อนนะ ไปลุงไปทางพู้น พู้นไป กกขามพู้น กกขามน้อยพู้นนะ ไป รถเขาล้มเด้
เอาไปก่อนโลด
กำลังสิเคลื่อนศพพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ายโมงเนาะ
เออ เอาไปก่อนโลด ไปถ่าอยู่พุ้นโลด
กำลังสิเคลื่อนศพลง
เฮาบ่ได้แห่ฮอบดอก เอาไปโลดเพิ่นว่าเนาะ
ไปเลยนะ บูชาจักพัน
ยัง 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 โอ้ย
ไป
ยังบ่ทันเอาลง อย่าฟ้าวตี ไปแห้งตี ยังบ่ทันเอาลง อย่าฟ้าวตี โอ้ย ยังบ่ทันเอาลง ธีรวัตรก็คือสิแม่นหูหนวก ธีรวัตรก็ได้ โอ้ย ยังบ่แห้งตีนำเขา เอาตีบาดนี้ ตี ตี
ลงเลยพี่น้อง พี่น้อง เฮาก็บูชาเอาไม้ละ ไม้คูณ ไม้ยอ ธูปเทียน นี่ก็สิเป็นพิธีทางลาวเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ สปป.ลาว ตอนนี้ก็บ่ายโมง
ເຂົ້າໃຫ້ອອກທາງໂຕເກົ່າ ເຂົ້າໃຫ້ອອກພຸ້ນ. ຖ້າຜູ້ໃດຖືອັນໃດກໍຖືໄວ້ ໄດ້ ວາງໄດ້ນີ້ກໍໄດ້. ໃສ່ເງິນ 10 ບາດໃຫຍ່ໆແດ່. ອັນໂຍມເຮົາກັບຍາຄູນັ້ນອອກຄົນລະທາງເດີ.
ຢ້ານເພິ່ນຊິເຂົ້າໄປວາງໄມ້ເດ້.
ເຂົ້າທາງນີ້ແລ້ວໃຫ້ອອກປ່ອງໃໝ່ ບໍ່ໃຫ້ອອກປ່ອງເກົ່າ ເພາະວ່າມັນຊິຕຳກັນ ອອກຄົນລະທິດ. ນີ້ແຫຼະ ໂຍມພໍ່ໂຍມແມ່ເຮົາ
ບັນຍາກາດທາງໃນ
ເຈັບຕາຍ
ອ້ອມໄປຂ້າງທາງນັ້ນ
ໄປທາງພຸ້ນບໍ່ລຸງ?
ໂດຍ ອ້ອມໄປຂ້າງ
ເກີດ ເຈັບຕາຍທຳມະດາເດ້ ເກີດແລ້ວຕ້ອງຕາຍ ຜູ້ໃດບໍ່ຢາກຕາຍແລ້ວກໍຕ້ອງເກີດ. ລົງ ສອງ ສາມ.
ໄປທາງໃດລຸງ? ດີບໍ່?
ວ່າອະນິດຈາ ວັດຕະສັງຂາລາ ສັງຂານທັງຫຼາຍບໍ່ທ່ຽງໜໍ.
ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອຸປາທະວະຍະທຳມິໂນ ມີຄວາມເກີດຂຶ້ນແລ້ວ ມີຄວາມເສື່ອມໄປເປັນທຳມະດາ.
ໂອ້ ນັ່ງໂລດ.
ນີ້ລຸງ ໄປທາງນັ້ນ ມັນຕອກແສງປະ ມາເລີຍ.
1 2 3 4 ທົດສອບເນາະ
เพื่อสิทำพิธีอีกก็เฮิงเติบเนาะลุงเนาะ
แม่น
ในนั้นก็ เคลื่อนศพเข้ามา สู่เมรุก็ฮอดแล้วเนาะ กำลังจัด ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะ
ประมาณนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศ งานศพยาท่านโฮม
อยู่
บ้านหนองแต้พี่น้อง เมืองไซภูทองเนาะ
ส
ปป.ลาว ประเทศลาวเฮาพี่น้องเอ้ย
ทางกรรมการเฮาก็ยัง จัดอยู่ ยังบ่พร้อม ยังบ่พร้อม แต่วันนี้ถือโอกาสมา ฝังศพเนาะ ฝังศพของครูบาอาจารย์ หรือว่ายาพ่อโฮม อยู่ บ้านหนองแต้เนาะ บ้านหนองแต้ ถือว่ามื้อนี้มา งานศพเพิ่น มื้อนี้ก็แม่น เพิ่นก็ได้ฝังศพไป มื้อนี้เฮามาส่งเพิ่น มื้อนี้ก็เป็นตัวเฮา ส่งเพิ่นไปส่งเพิ่นเนาะ เวียนว่ายตายเกิด เพราะว่าชีวิตเฮา
บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เคลื่อนศพลงมาแต่ศาลาโฮงธรรม มาฮอดหม่องสิถวายพระเพลิง
ไปได้ทางกรรมการเฮาเนาะ พร้อมแล้วบ่ ในมื้อนี้ก็หลายๆบ้านเนาะ ก็มีทั้งสองเมืองเด้มื้อนี้ มาร่วมกันสองเมือง เมืองสองคอนแน่ เมืองไซภูทองแน่เนาะ เมืองไซภูทอง เมืองสองคอน ทางเขตนากะลาเนาะ ทางฝ่ายครูบาอาจารย์ ทางพระอาจารย์บุญดอนเพิ่นก็มาเนาะ ทางคณะ อพส. แขวงเพิ่นก็มาร่วมเนาะ ทางบ้านนากะลา ทางเขตนากะลาเฮา และก็ทางเขตนาพวกเนาะ นาพวก นาคำ นาห้วยปัง ทางนั้นก็หลายๆบ้านเนาะ ที่มาร่วมกัน และก็ทางฝ่ายครูบาอาจารย์ทางเมืองไซภูทองก็หมดเมืองแหละเนาะ มาเต้ามาร่วมกันอยู่ในสถานที่นี้ ถือว่า ມາກັນທຸກໆວັດທົ່ວເມືອງໄຊບົວທອງເນາະ ທີ່ຂຶ້ນກັບເມືອງໄຊບົວທອງ ຖືວ່າມາສົ່ງເນາະ ຍາພໍ່ໂຮມກໍແມ່ນເນາະ ມື້ສຸດທ້າຍຂອງເພິ່ນເນາະ ຖືວ່າເຮົາມາສັນລະເສີນຄຸນງາມຄວາມດີຂອງເພິ່ນ ທີ່ເພິ່ນສ້າງໄວ້ ເຫຼືອໄວ້ແຕ່ຄຸນງາມຄວາມດີເນາະ ຖືວ່າເພິ່ນສ້າງໄວ້ໃນວັດວາສາສະໜາ ໃນວັດເພິ່ນຢູ່ໃນປັດຈຸບັນນີ້ ກໍຖືວ່າຜົນງານໃນການສ້າງສາຂອງເພິ່ນກໍຫຼາຍພໍສົມຄວນ.
ອາດຊິໃຊ້ເวลาอีกเป็นชั่วโมงพี่น้องเนาะ เพิ่นจั่งสิทำพิธีวางเพลิงเนาะ ของยาท่านโฮม เพิ่นก็ได้เสียชีวิตวันที่
คนอยู่ใกล้บ่ได้ดัง
5 วันที่ 5 มื้อนี้ก็วันที่ 17 เดือนธันวา 2024 เนาะ
ทางเหนือนี่บ่ได้ยินปานใด เป็นสะเลียงไปทางข้างเนาะ
คลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เขยหล่าแด่เด้อ มื้อนี้เขยหล่าก็พามาเบิ่งพิธีทางฝั่งลาวเนาะ วางเพลิงยาท่าน
เมี้ยนไว้บ่อนบูชา
ทางฝั่งลาวว่ามันสิคือทางฝั่งไทยบ่เนาะ หรือต่างประเทศบ่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ